สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Pear จะมาแชร์ว่าของอะไรบ้างที่จำเป็นจะต้องพกมาเรียนที่อังกฤษค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เนื่องจากของที่เราจะพกมาเนี่ยคงจะมีเยอะมากๆ Pear เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆทำเป็น list เอาไว้ ใน list ก็อาจจะมีการจัดลำดับความสำคัญ ว่าของชิ้นไหนที่ต้องเอามา ส่วนของชิ้นไหนที่เก็บเอาไว้เป็น optional ถ้าเกิดว่ายังพอมีที่เหลือ ของอย่างแรกที่ Pear คิดว่าควรเอามาก็คือ พวกผงปรุงรส แล้วก็อาหารแห้ง แต่ว่าอันนี้ไม่จำเป็นต้องเอามาเยอะค่ะ เอามาเผื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉิน สองสาม วันแรกก็พอ แต่ถ้าใครติดผงปรุงรสที่มีขายเฉพาะในไทยเท่านั้น ก็พกติดเอาไปได้ค่ะ อย่างผงปรุงรสโลโบ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยมีขายกันเยอะเลย ให้เอาติดไปเผื่อเอาไว้นิดหน่อยก็พอค่ะ อย่างที่สองคืออะแดปเตอร์กับปลั๊กพ่วง เนื่องจากที่อังกฤษเป็นปลั๊กสามตา เพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมอะแดปเตอร์กันมานะคะ อย่างที่ สามสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาด้านสายตาและจำเป็นต้องใส่แว่น อยากแนะนำให้เตรียมแว่นสำรองเอาไว้ หนึ่ง อันนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าแว่นของเราชำรุดเสียหายเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการตัดค่อนข้างนาน ไม่ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วเหมือนที่ไทยค่ะ อย่างที่ สี่ คือถุงสุญญากาศค่ะ ขอบอกว่าอันนี้มีประโยชน์มากสำหรับคนที่มีของเยอะ เพราะจะช่วย save ปริมาณพื้นที่ในกระเป๋าได้ดีเลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่า Pear น่ะพกของมาเยอะมากๆ คือถ้าไม่ได้ถุงนี้นะคะ คิดว่าน่าจะแบกมาไม่หมดแน่ๆ ห้า เครื่องสำอางหรือสกินแคร์ที่เป็นแบรนด์เอเชียค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยส่วนมากจะขายแต่แบรนด์ยุโรปนะคะ ถ้าใครที่ติดสกินแคร์หรือเครื่องสำอางของเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ควรพกมาเพราะว่าจะหาซื้อที่นี่ได้ค่อนข้างยากค่ะ หรือบางแบรนด์อาจจะหาซื้อไม่ได้เลยก็เป็นไปได้นะคะ หก สายรัดกระเป๋าเดินทาง อันนี้ Pear ว่าสำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่จำเป็นจะต้อง transit เครื่อง เพราะว่าสายเนี้ยจะลดการแตกแล้วก็ชำรุดของกระเป๋าค่ะ อย่างของ Pear เองเนี่ยก็รัดเอาไว้ทั้งสองใบเลยค่ะ เจ็ด ถุงพลาสติก ไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่มีขายนะคะ มีค่ะ แต่ว่าถุงค่อนข้างบางเลยถ้าเทียบกับที่ไทย เพราะเขาจะค่อนข้างรักโลก แล้วก็ใช้ถุงผ้าหรือถุงกระดาษเอามากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังมีของจำเป็นที่จะต้องใส่ถุงพลาสติก แนะนำให้เอาติดไม้ติดมือมาสักนิดค่ะ และข้อที่ แปด เป็นข้อที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ นั่นก็คือยา เพราะที่อังกฤษจะมียาบางตัวที่ไม่สามารถวางขายตามท้องตลาดได้เหมือนที่ไทยค่ะ ยาพวกนั้นจำเป็นจะต้องไปหาหมอก่อน แล้วก็จะต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์ถึงจะหาซื้อได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราพกติดไม้ติดมือมาจากที่ไทยก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่านะคะ เพื่อนๆสามารถดู list ยาที่จำเป็นเอาไว้ตามนี้ได้เลยค่ะ